สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสื่อความรู้เกี่ยวกับการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินมาฝากทุกๆท่านนะครับ ซึ่งการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินก็เป็นอีกหนึ่งภาระงานในงานพัสดุที่จำเป็นต้องจัดทำนะครับ ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานพัสดุ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน การจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินที่ผมนำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel ซึ่งโปรแกรมนี้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ต่างๆ หรือส่งต่อทางเครือข่ายออนไลน์ได้นะครับ และที่สำคัญคือโปรแกรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ การใช้โปรแกรมนี้จะมีขั้นตอนวิธีการใช้งานอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องมีโปรแกรมในรูปแบบของ Microsoft Excel นี้ก่อนนะครับ เมื่อเรามีโปรแกรมแล้ว เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปปฏิบัติงานได้เลยครับ ในหน้าแรกของโปรแกรมนะครับ ก็จะตามที่โชว์ปรากฏในหน้าจอนะครับ ก็จะมีข้อความเกี่ยวกับการตีราคาทรัพย์สิน คำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีนะครับ แล้วก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ บอกว่าทะเบียนคุมทรัพย์สิน โปรแกรมทะเบียนคุมทรัพย์สิน เราก็จะคลิกที่กรอบสีเขียวนี้เลยครับ เพื่อปฏิบัติงาน เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าถัดมาเลยครับ หน้านี้ก็จะมีตารางต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตารางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ตารางด้านซ้ายมือจะเป็นตารางกำหนดอายุการใช้งาน และอัตราค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินของสปท.นะครับ ในตารางนี้ก็จะบอกว่าครุภัณฑ์ประเภทไหนมีอายุการใช้งานกี่ปีนะครับ ส่วนตารางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นตารางให้เลือกวันที่ได้มาของครุภัณฑ์นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของหน้านี้นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง ถ้าที่ทะเบียนครุภัณฑ์ที่จะทำก็คือโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กเป็นครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ มีอายุใช้งานอยู่ที่ สาม ปีนะครับ เลื่อนมาที่ขวามือครับ สาม ปี วันที่ได้มาของครุภัณฑ์นะครับ ผมได้มาในระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ กันยายนนะครับ แล้วก็คลิกให้มันตรงกับข้อมูลของเราเลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะไปที่หน้าถัดไปเลยนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะประกอบไปด้วย สอง หน้า การใช้งานเราจะมาใช้งานในส่วนของหน้าที่สองก่อนนะครับ หน้าที่สองก็จะเป็นตารางให้เรากรอกข้อมูลครุภัณฑ์ของเราลงไปนะครับ การใช้งานก็ให้เรากรอกข้อมูลลงไปตามตารางตามช่องเลยครับ หน่วยงานก็จะเป็นชื่อหน่วยงานของเราโรงเรียนของเรานะครับ ในนี้ผมยกตัวอย่างเป็นโรงเรียนบัวน้อยวิทยา ประเภทครุภัณฑ์ของเราอยู่ในครุภัณฑ์ประเภทไหน ในนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์นะครับ รหัสก็จะเป็นรหัสที่หน่วยงานของท่านใช้ในการทำครุภัณฑ์นะครับ ในนี้ผมก็จะใช้รหัสเป็นบจุดนจุดวจุดนะครับ แล้วก็เลขรหัสของผมก็จะเป็น สามทับหกสาม นะครับ ลักษณะคุณสมบัติก็เป็นคอมพิวเตอร์พกพา รุ่นแบบผมก็ยกตัวอย่างเป็น Lenovo สามสองศูนย์ สถานที่ตั้งนะครับ ก็คือกลุ่มสาระไหนงานไหนเป็นผู้ใช้นะครับ ก็กรอกลงไปในนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นงานพัสดุนะครับ ชื่อผู้ขายก็ใส่ชื่อร้านค้าลงไปครับ ที่อยู่ก็เป็นที่อยู่ของร้านค้า รหัสไปรษณีย์ของร้านค้า โทรศัพท์ของร้านค้านะครับ ในช่องถัดมานะครับ ก็เป็นวันเดือนปีที่ได้รับทรัพย์สิน ในนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นได้มาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เอกสารการได้มาก็เอกสารตามการจัดซื้อนะครับ ในนี้ผมก็ใช้เป็น หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายการก็คือคอมพิวเตอร์พกพาจำนวน หนึ่ง ชุด ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาดูในช่องสุดท้ายนะครับ อายุการใช้งานจริง แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตารางข้างล่างนะครับ ว่าครุภัณฑ์เราได้มาเมื่อวันไหน ในนี้ผมยกตัวอย่างว่า หนึ่ง กันยายนนะครับ แล้วก็มาดูตรงกับช่องนี้ครับ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน อายุการใช้งานก็ หนึ่ง เดือน แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับว่า หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นข้อมูลของเราก็จะไปปรากฏอยู่ในหน้าแรกนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดครุภัณฑ์ของเราที่เรากรอกลงไปนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เช็คข้อมูล เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เมื่อเช็คว่าถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยครับ แล้วก็เก็บเป็นเอกสารหลักฐานในแฟ้มทะเบียนคุมทรัพย์สินของเราต่อไปครับครับ ขั้นตอนวิธีการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายและสะดวกรวดเร็วนะครับ ผมก็หวังว่าสื่อการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นี้นะครับ ก็จะเป็นต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านงานพัสดุนะครับ อย่างไรแล้วก็ทุกท่านก็สามารถปฏิบัติงานได้ตามขั้นตอนในสื่อได้เลยนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ